สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมีสัตว์ ประหลาดสีสวยนะคะนี่ค่ะ นี่คือตัวอะไรคะทำไมตัวใหญ่จัง ถ้าเป็นเต่าที่กินแมลงต่างๆ บ้านไร่วังพยอมเคยเห็นแต่ตัวเล็กๆนะคะ ทำไมนี่ตัวใหญ่จังคะ ตัวเกือบเท่านิ้วโป้งมือเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ใกล้ๆหน่อย เนี่ยค่ะ ทำไมตัวเขาใหญ่จังเลยล่ะคะ เพื่อนๆเคยเห็นเคยรู้จักไหมคะว่านี่คือตัวอะไร มีหาง <laughs> มีหางด้วยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ตัวเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาจะมากินต้นไม้บ้านไร่วังพยอมไหมคะเนี่ย เขาอยู่ในซุ้มของเรือนต้นไม้ด้วยนะคะ อุ้ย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 เขาเดินมาใหญ่เลย เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะนี่ค่ะ